สวัสดีค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะที่มาชมบรรยากาศของพระราชวังเดิมหรือพระราชวังกรุงธนบุรีค่ะ ด้านหน้าเรานะคะก็คืออาคารเขียว จากที่เราได้ชมคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็คืออาคารนี้เนี่ยจะไว้สำหรับเปิดวิดีทัศน์นะคะ แล้วก็อาคารนี้ค่ะเป็นอาคารพยาบาลเมื่อสมัยที่เป็นพระราชวังหลวงค่ะ ที่แห่งนี้นะคะเป็นพระราชวังหลวงของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ ในสมัยกรุงธนบุรีค่ะ ภายในของพระราชวังเดิมนะคะ จะไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพด้านในอาคารนะคะ จะอนุญาตให้ถ่ายภาพเฉพาะภายนอกอาคารเท่านั้นค่ะ แต่เห็นไหมคะว่าภายนอกอาคารเนี่ยก็ร่มรื่นแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะหลังจากที่เราดูวิดีทัศน์เสร็จแล้วนะคะ ก็ห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆเลยบริเวณนี้นะคะ ก็สามารถเข้าห้องน้ำกันก่อนที่จะไปชมจุดต่อไปได้เลยค่ะ นี่นะคะเรากำลังจะเดินไปที่ป้อมวิชัยประสิทธิ์นะคะ สังเกตในมือส้มไหมคะ ก็จะมีดอกไม้ด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะไปสักการะตรงนั้นด้วยนะคะ ค่ะ แล้วทุกคนก็กำลังเดินข้ามไปตรงป้อมวิชัยประสิทธิ์นะคะ ก็สังเกตเห็นธงไหมคะ จะมีธงอยู่สองผืนนะคะ ซึ่งชักธงอยู่ตรงนั้นนะคะ และนี่เป็นบริเวณรอบๆค่ะ ก็เราฟังวิทยากรนะคะ บรรยายตรงนี้ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็แยกย้ายกันไปชม แล้วก็ถ่ายภาพตามอัธยาศัยก่อนที่เราจะเข้าไปชมในจุดต่อไปที่ด้านในค่ะ พระราชวังเดิมนะคะสำหรับปี 2567 นี้นะคะ จะเปิดให้เข้าชมฟรีในวันที่ 14 ถึง 28 ธันวาคมค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสะดวกนะคะ เรียนเชิญเลย เพราะว่ามีความสวยงามมากๆเลย รวมไปถึงว่าเราจะได้เห็นวัตถุที่ล้ำค่า แล้วก็เป็นวัตถุโบราณที่ไม่เคยเห็นที่ไหนด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ ซึ่งเราสามารถไปกราบสักการะได้ ด้านในพระราชวังเดิมนะคะ ก็จะมีทั้งพระตำหนักเก๋งคู่นะคะ อาคารท้องพระโรงนะคะ แล้วก็รวมไปถึงตำหนักสมเด็จพระปิ่นเกล้าด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปดูรูปได้นะคะ ในเพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ รวมไปถึงไปฟังรายละเอียดในคลิปก่อน